เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในหัวข้อวันนี้นะคะเราจะมาเป็นการเล่าเรื่องดีกว่านะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจในบทนี้มากขึ้นนะคะ บทที่ห้านะคะก็คือการประยุกต์ศาสตร์พระราชาในการดำเนินชีวิตนะคะ มันคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาเรียนหลักๆนะคะก็จะเป็นการนำหลักศาสตร์พระราชาไปประยุกต์ใช้ในทางด้านการเกษตร ไปใช้ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ประยุกต์ใช้ในด้านการศึกษานะคะ ศาสตร์พระราชานะคะเป็นศาสตร์ที่ทำให้ประชาชนคนไทยค่ะมีความสุขคู่คุณธรรมโดยสอนให้คนดำรงชีวิตอย่างมีความสุขนะคะรู้จัก พอเพียงนะคะมีมีความพออยู่พอกินพอเพียงนะคะแล้วก็ การนำแนวคิดของความพอเพียงนะคะมาใช้ในการดำเนินชีวิตจะช่วยให้เกิดความสมดุลแล้วก็ครอบคลุมทั้งสี่ด้านนะคะมีอะไรบ้างเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็วัฒนธรรมนะคะเมื่อเกิดความสมดุลเนี่ยก็จะทำให้เกิดความมั่นคงนะคะและมีความมีภูมิต้านทานเนาะมีภูมิต้านทานต่อวิกฤตต่างๆซึ่งจะนำไปสู่ความยั่งยืนในการดำเนินชีวิตนะคะ ต่อไป เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแนวคิดการดำเนินงานและการบริหาร จัดการศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ตาม ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะอันนี้ก็จะเป็นของ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะของรัชกาลที่เก้าเรามาดูแบบแบบแปลงของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นแบบแปลงที่ ของ ท่านได้ทำแล้วก็คิดค้นขึ้นมานะคะซึ่งก็จะเป็นแบบนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงเนาะมันก็จะแบ่งเป็น แบ่งพื้นที่ก็คือทุกคนรู้ไหมว่าพื้นที่นี้มันจะแบ่งนะคะหลักๆเลยก็คือสามสิบ สามสิบ สามสิบและสิบนะคะสามสิบ สามสิบ สามสิบและสิบมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปลูกแปลงผักพืชผลแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะแล้วก็เป็นบ้านนะคะแล้วก็ปลูกข้าวนะคะก็จะแบ่งแบ่งกันออกไปแบบนี้นะคะซึ่งเฉลี่ยพื้นที่เนี่ยที่จะสามารถทำได้ก็ตั้งแต่สิบไร่ไปเนาะแต่จริงๆก็ไม่เสมอไปนะทุกคนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตามพื้นที่ที่ตัวเองมีได้ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะการจัดสรรพื้นที่ที่อยู่ทำกินนะคะก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะพื้นที่ส่วนที่หนึ่งให้ทุกคนเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นพื้นที่ส่วนที่หนึ่งนะเราจะแบ่งออกเป็นสามสิบนะคะก็คือขุดสระเก็บกับเก็บน้ำเพื่อใช้กับเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนนะคะแล้วก็สองพื้นที่ส่วนหนึ่งก็เป็นสามสิบเหมือนกันก็คือให้ปลูกข้าวในฤดูฝนเพื่อใช้ในการทำอาหารประจำวันนะคะสำหรับครอบครัวให้เพียงพอตลอดปี เพื่อตัดค่าใช้จ่ายที่มันฟุ่มเฟือยนอกเหนือจากการที่มันไม่จำเป็นจริงๆนะคะ แล้วก็พื้นที่อีกส่วนหนึ่งก็สามสิบเหมือนกัน อันนี้ก็คือให้ปลูกพวกผลไม้ไม้ยืนต้น พืชผักพืชไร่พืชสมุนไพรต่างๆนะคะ เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือบริโภคก็สามารถที่จะนำไปจำหน่ายได้นะคะ และพื้นที่สุดท้ายก็คือเป็นพื้นที่ที่สี่ประมาณ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็เป็นที่อยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์แล้วก็โรงเรือนอื่นๆนะคะ สามารถไป ปรับได้นะคะ เผื่อใครอยากจะทำที่บ้านเนาะ เป็นประโยชน์มากๆเลย มุมมองของนักเรียนนักศึกษาอย่างเราเนี่ย เราจะนำไปใช้ยังไงนะคะ เริ่มต้นจากการเสริมสร้างคนให้มีการเรียนรู้วิชาและทักษะต่างๆที่จำเป็น เพื่อให้สามารถรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ พร้อมทั้งเสริมสร้างคุณธรรมจนมีความเข้าใจและตระหนักถึง คุณค่าของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมนะคะ แล้วก็ ระบบนิเวศต่างๆ เพื่อที่จะได้ละเว้นพฤติกรรมที่ไม่ชอบหรือไม่ตระหนี่นะคะอื่นๆเนาะ เราก็จะได้มีความภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะ โอเค การนำหลักศาสตร์พระราชาไปประยุกต์ใช้ในด้านการศึกษามีอะไรบ้าง หนึ่ง พัฒนาคน พัฒนายังไง เน้นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ และคุณธรรมจริยธรรมนะคะ สอง เรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่งแน่นอนทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะในเมื่อเราเป็นเจนที่อยู่ในยุคใหม่นะ มันก็จะเห็นได้ทั้งในโซเชียลว่าปัจจุบันนี้ เศรษฐกิจโลกแล้วก็หรือของประเทศของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างข่าวสารต่างๆเนาะ แล้วก็สามการศึกษาที่หลากหลาย หลากหลายยังไงสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานอย่างไร การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะคะ แล้วก็จะมีการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง ให้เรานำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงของเราได้ การทำงานร่วมกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือต้องมีความรับผิดชอบนะคะ ก็ให้ผู้เรียนได้ร่วมกันทำงานแบบเป็นทีมนะคะ ได้บรมราโชวาทนะคะในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของวิทยาลัยวิชาการศึกษาพิษณุโลก วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นความชอบโดยตรงเลยที่ทำไมถึงอยากนำประโยคนี้ให้มาเพื่อนๆได้ได้รู้จักกันนะคะ คือการให้ การให้ศึกษานั้นคือการแนะนำส่งเสริมบุคคลให้มีความเจริญงอกงามในการเรียนรู้การคิดอ่าน การกระทำตามอัตภาพของตน โดยมีจุดมุ่งหมายในที่สุด ให้สามารถนำเอาคุณสมบัติทั้งปวงที่มีในตัวออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ เกื้อกูลตนเอง เกื้อกูลผู้อื่น ได้โดยสอดคล้องไม่ขัดแย้งเบียดเบียนกัน เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นประเทศได้ อันนี้ก็คือเป็นคำกล่าวของพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้านะคะ ก็สุดท้ายก็จบแล้วสรุปง่ายๆก็คือบทที่ห้านี้นะคะ ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการเอา พื้นที่ของเราแบ่งสัดส่วนนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์มากขึ้นกับทฤษฎีใหม่นะคะ เรามาเข้าคำถาม